สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ คราวนี้เป็นราศีพฤษภนะคะ เป็นคิวของพฤษภแล้วนะพฤษภเกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภเกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาถึงวันที่ 14 มิถุนายนนะคะธาตุดินกลางธาตุมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศีเกิดนะคะเรามาดูดวงความรักที่มีประเด็นเป็นปัญหากันนะคะ ของคุณพฤษภนะ ดวงเป็นไพ่โดยรวมนะคะ ไม่ได้ระบุของใครคนใดคนหนึ่งนะ และไพ่เป็น vice versa สลับตัวตนกันได้นะคะ สลับช่วงกันได้นะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาหาอาจารย์ได้ที่ 0884531019 นะคะ ไลน์เบอร์โทรนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอให้อีกทีนึงเนาะ อันนี้เรามาดูพฤษภกันนะคะพฤษภเป็นอย่างไรบ้างความรักของคุณช่วงนี้ 1-15 มิถุนายน ขอดูหน่อยนะ10 ดาบเอ้ย <laughs> 10 ไม้ 10 ไม้เห็นไหมคะ เห็นอาจารย์สับไพ่ไหมเอ่ย อาจารย์ก็พยายามเล็งใส่ให้นะNine of Cup 10 ดาบ 9 ถ้วย แล้วก็ Page of Wands ขอดูหน่อยนะคะ คนรักของคุณพฤษภนะ คนรักของคุณพฤษภนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ขอดูหน่อยนะ The Devil The Star 5 ดาบ The Magician แล้วก็ Eight of Wands ความรักของคุณทั้งคู่เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา ความรักของคุณทั้งคู่เป็นอย่างไรกันบ้าง 8 เหรียญ 9 ดาบ 5 เหรียญ Judgment แล้วก็ 6 ดาบ เรื่องราวความรักของคุณพฤษภนะคะ เป็นเรื่องราวของความรักที่ผ่านมารู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะคะลำบากอึดอัดนะคะ ยากมาก หนักมาก แบกทุกปัญหา แต่พฤษภไหวนะคะพฤษภบอกว่าแบกหนักเหนื่อยแต่ฉันไหว เพราะฉันต้องการที่จะให้คนที่ฉันรักมีความสุข ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นคนที่รักเขาและให้เขามากมาย ถึงแม้ความรักนั้นมันจะเจ็บ แสนสาหัส แต่ฉันก็อยู่ได้ ฉันก็เป็นความรักที่ พยายามทำให้คนรักฉันมีความสุขให้ได้ นะคะ แต่ อยู่กับคนรักก็เหมือนอยู่คนเดียวยังไงก็ไม่รู้ หรือบางคู่บางกรณีอาจจะแยกกันอยู่นะคะอยู่กับคนละที่คนละทางก็ได้นะเป็นเรื่องราวของความรักที่ ได้แต่เฝ้าคิดถึงหรือคอยช่วยเหลือคอยดูแลเขาดูคอย support เขาในเรื่องราวตรงนั้นนะคะ เป็นความรักความห่วงใยนะคะเฝ้าคิดถึง แต่ก็เลือกที่จะ อยู่ในที่ของตัวเองก็ได้นะบางคนอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะบางคนก็อยู่ด้วยกันแต่ก็เหมือนอยู่คนเดียวนะคะประมาณนั้นทีนี้คนรักของคุณพฤษภนะคะอาจจะมีเรื่องราวของ ตัวของคนรักของคุณพฤษภอาจจะมีเรื่องราวของความ ช่วงนี้ติดอาจจะมีการติดการพนันก็ได้นะหรือ ติดบ่วงติดห่วงความรู้สึกติดรุ่มหลงความรักอะไรก็ได้นะที่เป็น18บวกก็ได้นะมีเรื่องราวของความ น่าจะมีความมัวเมาลุ่มหลงในเรื่องราวของ กามราคะใดๆเกิดขึ้นด้วยก็ได้นะคะมีตัวของคุณ คนรักของคุณพฤษภอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีความโดดเด่นโด่งดังในมุมของเขาเป็นคนที่ใครๆก็รู้จักตัวเขานะคะว่าจะเอ่ยชื่อใครๆก็รู้จักมีความโดดเด่นในมุมนั้นนะคะอาจจะทำงานเกี่ยวกับพวก เบื้องหลังก็ได้นะหรือทำงานที่เกี่ยวกับกลางคืนก็ได้นะ หรือไม่งั้นก็อาจจะทำงานที่เกี่ยวกับพวก สิ่งผิดกฎหมายหรือความมัวเมาหลายๆอย่างในมุมของเขาด้วยก็ได้นะของ คนรักของคุณพฤษภนะคะ เขาอาจจะมีเรื่องราวของการที่ความรักเป็นความชาญฉลาดนะคะ คนรักของคุณพฤษภอาจจะเป็นคนที่มีความฉลาดมาก เป็นคนที่มีความปราดเปรียวรู้ทุกเรื่องนะคะฉลาดทุกเรื่องอาจจะเป็นผู้นำอาจจะเป็นคนที่คอยให้ความรู้คนเป็นคนที่ให้การศึกษาก็ได้นะเป็นคนที่เป็นครูบาอาจารย์ให้การศึกษาให้วิชาความรู้แก่คนทั่วไปนะคะหรือเป็นหมอดูก็ได้เป็นนักวิทยากรก็ได้เป็นนักจิตวิทยาก็ได้นะคะเป็นได้หมดในเรื่องราวของความชาญฉลาดที่คอยช่วยเหลือบอกกล่าวเรื่องราวต่างๆก็ได้นะหรือ เขาอาจจะเป็นคนที่ฉลาดรอบรู้รู้เกมคนรู้ทันคนด้วยก็ได้นะคะประมาณนั้น ตัวของคนรักของคุณพฤษภอาจจะมีเรื่องราวของการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องราวของงานใดๆก็ได้ที่เกิดขึ้นเหมือนกับว่างานประจำมีอยู่แล้วแต่อยากได้งานใหม่ขึ้นมาอีก อาจจะมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆในมุมของเขาด้วยก็ได้นะคะเขาเป็นคนที่ชอบ ทำอะไรก็ได้ที่ต้องการความ ต้องการเอาชนะในเรื่องต่างๆถ้าฉันทำเรื่องนี้ฉันทำขึ้นมาฉันต้องทำให้ได้ฉันต้องจัดการเรื่องราวตรงนั้นให้ได้และ ฉันต้อง เป็นหนึ่งไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆนะคะเป็นคนสไตล์นั้นถ้าได้ทำแล้วฉันจะต้องทำมันให้ได้ถ้าได้คิดว่าจะทำนะคะเป็นแนวนั้นเลย คนรักของคุณพฤษภนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจคนรักด้วยก็ได้นะช่วงนี้ คนรักของคุณพฤษภอาจจะไม่สนใจไม่ค่อยใส่ใจคุณพฤษภด้วย อาจจะเป็นเพราะเขาอาจจะมีงานมีการทำถือว่าเขาเป็นมีความติดบ่วงติดห่วงอะไรสักอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยได้สนใจคุณพฤษภสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีเรื่องราวของถ้านะบางคู่บางกรณีนะคะ ถ้าหากว่า คนรักของคุณพฤษภมีอาการผิดปกตินะ อย่างเช่น รักใครหลงใครเกินความเป็นจริงที่มันไม่ใช่ ตัวเขา มีความผิดปกติในเรื่องราวของความรัก ที่เขาเคยรักเราอยู่ดีๆเขาเลิกรักเราอัตโนมัติเลิกรักเราแบบเร็วๆแบบด่วนๆอ่ะแล้วก็ไปรักใครคนอื่นที่แบบหลงลุ่มหลงมัวเมาหัวทิ่มหัวตำน่ะนะคะถ้าเป็นแบบนั้น พาไปกินน้ำมนต์ <laughs> พาไปอาบน้ำมนต์ก็ได้หรือพาไปวัดก็ได้นะคะแก้ไขก็ได้นะคะแก้ไขหน่อยก็ดีนะเพราะมันมีเรื่องราวของการที่เป็น The Devil The Devil คือความลุ่มหลงมัวเมาหรือโดนสิ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะครอบงำจิตใจเขาอยู่ก็ได้นะในเรื่องราวของคุณคนรักของคุณพฤษภนะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะมีเรื่องราวของเครียดเหนื่อยมากกับเรื่องราวของความรักของคุณสองคนคนหนึ่งก็ตั้งใจหาเงินนะคะทำงานหาเงินงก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 ดูแลคนรักอย่างเต็มที่นะคะเพื่อที่จะประคองความรักของเราสองคนให้ไปในทิศทางที่ดีอยากที่จะเดินทางความรักไปด้วยกัน นั่งเรือข้ามฟากไปด้วยกัน นะคะเพื่อที่จะไปให้ถึงฝั่งฝัน ก็ทั้งตั้งใจทำงานหาเงินเก็บเงินนะคะแต่ก็ยังเครียดกับเรื่องราวของคนรักอีกคนนึงก็ตั้งใจที่จะทำแต่เรื่องราวของความเครียดให้ปวดหัวอยู่เสมอนะคะแล้วก็มีเรื่องราวของ การได้ยินได้ฟังหรือได้รับข่าวสารอะไรมาสักอย่างจึงทำให้คุณ คนใดคนหนึ่งนะคะมีความเครียดเกิดขึ้นเครียดหนักเลยนะคะมีเรื่องราวของการเงินที่เกิดขึ้นด้วยก็ได้นะบางคู่บางกรณีนะมีเรื่องราวของการเงินที่รู้สึกว่ามันฝืดเคืองหรือว่าใช้จ่ายติดขัดนะคะหาเงินไม่พอใช้ด้วยก็ได้นะภาระมันเยอะมากกว่ารายได้ที่เรารับมานะคะเป็นแบบนั้นก็มีนะ ถ้าหากว่าคุณพฤษภนะคะพูดได้บอกได้จะบอกคนรักว่าอะไร ขอดูหน่อยนะถ้าไพ่นี้สื่อความหมายให้กับคนรักของคุณพฤษภนะคะรู้ได้พูดได้ตัวของคุณพฤษภเองจะบอกกล่าวคนรักว่าอะไรขอดูหน่อยนะ10ถ้วยค่ะ เอา King of Pentacles 8ดาบ The Emperor Page of Cup ถ้าคุณพฤษภพูดได้บอกได้จะบอกว่า ฉันน่ะเป็นคนพูดไม่หวานหรอกพูดขวานผ่าซากนะคะพูดแบบแข็งแข็งทื่อๆรักก็คือรักไม่ก็คือไม่ ให้ก็คือให้แต่ไม่มานั่งหวานไม่นั่งจ๋านั่งจ๋านะคะตัวฉันเอง ก็รู้ว่าคุณมีอีโก้มีมาดมีฟอร์มแล้วก็ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเช่นกันนะคะฉันทำดีให้ตายมันก็ได้อยู่ตัวมันก็ได้แค่นั้นคุณไม่ได้สนใจฉันไม่ได้รักฉันหรือรักก็รักแค่นิดเดียวไม่ได้รักเท่าที่ฉันรักคุณเลยฉันก็อึดอัดฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงกับความรักนี้ฉันต้องการเดินหน้าในเรื่องราวความรักไปด้วยกันกับคุณอยากให้เราครอบครัวเรามีความสุขอยากให้เราสองคนรักกันแบบไม่ต้องมีอีโก้ไม่มีมาดไม่มีฟอร์มใส่กันได้ไหมรักกันแบบเราสองคนอยู่กันเป็นครอบเป็นครัวมีความสุขในมุมของเราอ่ะคุณไม่เป็นแบบนิ่งเงียบคุณไม่เป็นแบบ ไม่เลือกไม่ทำอะไรคุณไม่เป็นแบบนี้ได้ไหมอยากให้คุณกลับมาเป็นความรักที่ดีอยากให้เรากลับมาเป็นครอบครัวที่มีความสุขด้วยกันอีกครั้ง ถ้าคุณทำได้ฉันจะมีความสุขมาก แต่ถ้าหากว่า10 ล้อวิ่งผ่าน <laughs> อาจารย์ขออภัยไปอย่างไวเลย <laughs> นะคะ โอเคมาต่อฉันอยากให้ความรักของเราเป็นความรักที่มีความสุขเป็นแบบนี้ อยากให้กลับมาเป็นความรักที่เป็นครอบครัวที่มีความสุขอีกครั้งได้ไหมขอแค่คุณไม่แข็งเกินไปอ่อนหาเราบ้างสักนิดก็ยังดีประมาณนั้นนะคะขอดูหน่อยซิว่าถ้าเกิดคนรักของคุณพฤษภพูดได้ตอบได้เขาจะตอบกลับมาว่าอย่างไร คนรักของคุณพฤษภนะคะพูดได้บอกได้จะตอบกลับมาว่าอย่างไรคะ บอกว่า the fool Strength แปดไม้ the chariot Eight of Cup คนรักของคุณพฤษภพูดได้บอกได้ว่า ชีวิตความรัก ฉันต้องการอิสระฉันต้องการอิสรภาพอิสระเสรี ฉัน รู้ว่าความรักของเรามีปัญหามาก่อนหน้านั้น ถามว่าฉันรักเธอไหมฉันก็รักเธอไม่ใช่ฉันไม่รักแต่ฉันอยากได้ความรักแบบอิสระแบบไม่ต้องผูกมัดแบบไม่ต้องบังคับกำหนดกฎเกณฑ์ให้โน่นให้นี่ให้นั่นให้ทำโน่นทำนี่ทำนั่น ฉันอยากจะเป็นความรักที่ ให้อิสระซึ่งกันและกัน มีเวลาเป็นของกันและกัน มีพื้นที่ส่วนตัวของกันและกัน ไม่ได้อยากที่จะกำหนดกฎเกณฑ์ขนาดนั้น และอีกอย่างหนึ่งด้วยความที่ว่าฉันรู้ระยะทางของเราอาจจะมีผลหรือการเดินทางทำงานของฉันมันทำให้มันมีปัญหาในเรื่องราวต่างๆกับแต่นั่นก็คืองานที่ต้องทำแต่ถามว่ารักไหมรักไอ้เรื่องรักมันก็รักแต่ฉันขอแค่ความรักของเราเป็นอิสระได้ไหมไม่กำหนดไม่กฎเกณฑ์ไม่จี้ไม่จิกเกินไปเพราะว่าเธอก็เป็นคนเก่งตัวฉันเองก็เป็นคนเก่งเราเก่งด้วยกันทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างรู้ทันกันเก่งพอกันฉะนั้นเราต้องให้อิสระซึ่งกันและกันจะไม่กำหนดกฎเกณฑ์มากเกินไปถ้าเรื่องราวตรงนั้นมันเป็นไปได้ความรักของเราจะมีความสุขมากเพราะว่าฉันก็ยังรักเธอไม่แพ้กันกับที่เธอรักฉันนั่นแน่ <laughs> น่ารักนะคะแต่เป็นความไม่เข้าใจของคุณสองคนต้องคุยกันนะคะคุยกันหน่อยนะ แต่ถ้าคนไหนนะคะคุยแล้วพูดแล้วงอแล้วเขาไม่กลับ ก็ทักมาหาอาจารย์ได้นะคะอาจารย์มีวิธีช่วยคุณในเรื่องราวของความรักนะคะเอาคนรักกลับมาให้ได้นะแต่ทุกคนต้องขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาของแต่ละคู่แต่ละคนด้วยนะคะอาจารย์มีวิธีช่วยนะคะฉะนั้นทักมาหาอาจารย์อีกทีหนึ่งแล้วมาดูดวงกันแก้ไขกันในเรื่องราวของดวงนะคะมีวิธีช่วยค่ะแต่ทุกคนต้องดูดวงก่อนนะจ๊ะ ช่วยได้ก็จะช่วยช่วยไม่ได้ก็จะบอกช่วยไม่ได้นี่แหละค่ะนะคะโอเคมาขอดูหน่อยนะว่าเรื่องราวของอนาคตของคุณสองคนความน่าจะเป็นไปเป็นลักษณะไหนขอดูหน่อยนะ Page of Swords 2เหรียญQueen of Wands The Empress Page 8 8 8 8 Eight of Pentacles เรื่องราวของคุณสองคนนะคะ มีเกณฑ์กลับมาหากันและกันได้อีกครั้งกลับมาเป็นความรักกันได้อีกครั้งค่ะ อาจารย์มองว่าคุณสองคนถ้าคนไหนยังไม่ได้แต่งงานอาจจะมีเกณฑ์การกลับมาดีกันแล้วก็อาจจะมาเริ่มต้นในเรื่องราวของการมั่นหมายแต่งงานหรือบางคนถ้าแต่งงานแล้วก็กลับมาอยู่กินกันเป็นครอบครัวกลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนแต่งงานใหม่กันอีกครั้งนะคะบางคนก็กลับมาพร้อมที่จะตั้งท้องตั้งน้องมีน้องได้เลยนะคะ บางคนก็ กลับมาแล้วก็มาแก้ไขนิสัยของแต่ละคนเพื่อที่จะปรับจูนให้เข้ากันนะคะฉะนั้นอาจารย์มองแล้วว่าถ้าคุณสองคนคุยกันนะคะเอาความไม่เข้าใจกันนะมาเคลียร์กันเปิดใจคุยกันทั้งสองคนเลยนะถ้าคนนึงเปิดคนนึงไม่เปิดมันก็เคลียร์ยากฉะนั้นคุณสองคนนะคะก่อนคุยก็บอกว่าขอเคลียร์ระหว่างเราสองคนไอ้เรื่องที่มันติดขัดมันเป็นประเด็นเป็นปัญหามันอยู่ที่ตรงไหนแล้วเอามาแก้ไขในส่วนของกันและกันถ้าเราสองคนเคลียร์กันได้อาจารย์เชื่อว่าไพ่อะมันขึ้นดีนะคะคุณสองคนมีเกณฑ์จะกลับมาเป็นความรักให้กันอีกครั้งได้นะคะฉะนั้นคุยกันเคลียร์กันนะคะอันนี้ไพ่โดยรวมของราศีพฤษภนะคะ 1-15 มิถุนาประมาณนี้ แต่ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาหาอาจารย์นะคะที่ 0884531019 นะคะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอให้นะแล้วก็ ID Line จะทิ้งไว้ให้นะคะถ้า add เบอร์โทรไม่ได้ก็ให้ add ไลน์เข้าไปอีกทีนึงนะคะ add ID Line ลงไปอีกทีนึงนะ ใครต้องการให้คนรักกลับมาทักมาหาอาจารย์ได้ค่ะอาจารย์มีวิธีช่วยคุณนะคะแต่ทุกคนต้องดูดวงก่อนอย่างที่บอกนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าดวงของแต่ละคนเป็นแบบไหนแล้วก็อาจารย์เปิดดูดวงตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาทุกวันยกเว้นวันพระนะส่วนใครต้องการคิวดึกคิวด่วนก็ทักมาหาอาจารย์ได้นะคะว่าคิวดึกก็ใครสะดวกกลางคืนดึกๆไม่สะดวกกลางวันก็ทักมาคิวกลางวัน299ค่ะถ้าคิวดึกอยู่ที่599นะคะก็ตามสภาพเวลานะคะยิ่งดึกยิ่งมืดยิ่งแพง <laughs> เพราะอาจารย์ง่วงนอนแล้วนะคะอันนั้นแล้วแต่นะคะพิจารณากันเองนะคะ ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เป็นกำลังใจในช่องให้อาจารย์นะคะถึงแม้ ยอดคนดูจะน้อยนะคะเพราะว่าอาจารย์อาจจะทำคลิปช้าหรือทำคลิปไม่ทันลูกดวงต้องขออภัยจริงๆลูกดวงอาจจะหนีอาจารย์ไปหมดแล้วมั้งนะคะเพราะอาจารย์ทำคลิปไม่ทันมัวแต่ดูดวงให้ลูกดวงนั่นแหละค่ะเลยทำคลิปไม่ทันต้องขออภัยด้วยจริงๆอาจารย์จะพยายามทำให้เร็วๆและทำให้ทันอาจารย์ก็จะพูดให้เร็วๆเพื่อที่จะทำคลิปให้ครบนะคะต้องขออภัยด้วยถ้าอาจารย์พูดเร็วเกินไปนะคะขอบคุณทุกๆท่านมากๆค่ะสวัสดีค่ะ